สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ ช่วงนี้มะมุดออกดอกสีชมพูเข้ม เต็มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ข้างล่างยันไปถึงนู่นเลยนะครับ ข้างบนต้นนี้อายุก็น่าจะเป็น100 ปีได้นะ ติดสวนมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณทวดนู่นนะครับ นานมากๆนะ ผมมาเห็นก็คือเขาก็ต้นโตเท่านี้แล้วนะ โตเท่านี้มาหลายสิบปีอย่างน้อยที่ผมเห็นน่าจะมี30 ปีนะ30-40 ปีก็อยู่มาก่อนหน้านั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ เยอะมากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกลูกเยอะนะ นี่แสดงว่าฤดูของเขาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผึ้งมาเยอะเลยนะ เนี่ยนะครับ กลิ่นเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะ คนที่ชอบทานก็จะรู้สึกชอบนะ บางคนอาจจะรู้สึกเหม็นนะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ กลิ่นมะมุดนะ เอามาซอยๆ แล้วก็เอามายำกับมะพร้าวคั่วนะครับ อร่อยมากๆเลยนะ นี่เยอะเลยนะ สูงขึ้นไปนู่นเลยนะครับเห็นไหม สูงหลายสิบเมตรนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ เดี๋ยวดูโคนเขาสักนิดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่มากนะ โอเค นะครับ สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับกับมะมุดนะครับ ไม้ไทยโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับไม้ยืนต้นใหญ่ๆยักษ์ๆเลยนะ นี่อยู่กันกับต้นมะพร้าวนะคู่กันอยู่นะครับอันนี้